ช่วงแนะนำอาคารใจดี ในการออกไปนอกบ้านเพื่อใช้บริการสถานที่สาธารณะอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ของคนวัยหนุ่มสาวที่มีความสามารถปกติทั่วไป แต่สำหรับผู้ที่ต่างวัยและต่างความสามารถ สิ่งนี้อาจสร้างความวิตกกังวล จนทำให้หลายคนไม่อยากออกไปข้างนอกบ้านกันเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่สถานที่สาธารณะต้องให้ความสำคัญ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้ามาใช้บริการได้อย่างสะดวก ปลอดภัย และใช้ประโยชน์ได้อย่างเท่าเทียมกัน
มีผู้มาใช้บริการที่จำเป็นต้องใช้รถเข็น แล้วก็มองว่าอยากใช้สิ่งที่ดีที่สุด หากเราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ ใช้ชีวิต ด้วยโอกาสที่เท่าๆกันเนี่ยผมคิดว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องยากครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้ ช่วยกันทำให้คนทุกคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยได้มีความสุขกับชีวิตได้เท่าเทียมกันครับ
แนะนำอาคารใจดีวันนี้เราจะมาพูดถึงเคาน์เตอร์ที่ใช้สำหรับติดต่อ ซึ่งมักเป็นจุดแรกที่คนส่วนใหญ่จะเข้าไปติดต่อใช้บริการในสถานที่สาธารณะทั่วไป ในส่วนเคาน์เตอร์มักออกแบบไว้ให้เข้าใช้บริการได้อย่างสะดวก การออกแบบเคาน์เตอร์ใจดีควรมีระดับความสูงไม่เกิน 75 เซนติเมตร และด้านล่างของเคาน์เตอร์ควรมีพื้นที่ว่างไม่น้อยกว่า 60 เซนติเมตร เพื่อให้ผู้ที่ใช้รถวีลแชร์สามารถมองเห็นและติดต่อได้อย่างสะดวก พื้นควรเป็นพื้นที่ราบเรียบ ไม่มีสิ่งกีดขวาง ถ้ามีทางต่างระดับควรมีทางลาดสำหรับรถเข็น ถ้าหากสถานที่สาธารณะมีการออกแบบเพื่อคนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทางลาด ห้องน้ำ ที่จอดรถ ป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ และจุดให้บริการข้อมูล ทุกคนก็จะสามารถใช้บริการสถานที่สาธารณะเพื่อดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขอย่างเท่าเทียมกัน